สวัสดีครับท่านผู้ชมครับขอต้อนรับสู่ช่อง Crazy Variety TV นะครับอัปเดตความเคลื่อนไหวพลพรรคของทางด้านช้างศึกกันซะหน่อยตัวมิดฟิลด์ตัวสำคัญนะครับอย่างชนาธิปสงกระสินนะครับผมก็ อาการไม่ค่อยสู้ดีเท่าไหร่ในเรื่องของอาการบาดเจ็บรบกวนเนาะ ก็ตอนนี้ก็สถานการณ์ทำให้ ตอนนี้ก็สุ่มเสี่ยงนะครับผมว่าจะได้ใช้งานหรือว่าทางด้านชนาธิปสงกระสินจะได้รับใช้ทีมชาติหรือไม่นะครับผมแต่ก็ต้องบอกว่า ลุ้นๆนะลุ้นหวยออกอีก อันนึงนะครับผมอีกคนนึงนะครับสำหรับกำลังสำคัญของทีมชาติไทยเราชนาธิปสงกระสินนะครับ ก็ล่าสุดคืออัปเดตล่าสุดคือส่อชวดลงหวดอินโดนะก็ยังดีหน่อยแต่ก็อาจจะได้ไป ได้หิ้วสอย หิ้วสอยห้อยตามไปในอาจจะนัดที่เจอ UAE หรือว่านัดที่ นัดสุดท้ายที่เจอกับมาเลเซียนะครับผมแต่นัดที่เจออินโดเนี่ยก็อาจจะมีโอกาสสูงที่อาจจะไม่ได้ลงเล่นซึ่งก็อย่างที่ กล่าวไว้นะครับก็คือเรื่องของอาการบาดเจ็บของชนาธิปนั่นเองนะครับผมลุ้นสมทบช้างศึกนะครับชี้2สตาร์นัดชี้ ชะตา2นัดสุดท้ายนั่นเองนะครับท่านผู้ชมครับผมก็ความเคลื่อนไหวของช้างศึกทีมฟุตบอลทีมชาติไทยชุดใหญ่ที่มีโปรแกรมการแข่งขันฟุตบอลโลก 2022 รอบคัดเลือกโซนเอเชียกลุ่ม G3 นัดสุดท้ายที่ UAE นะครับตั้งแต่วันที่ 3 ต้นเดือนมิถุนายนนะครับ 3-15 มิถุนายนนี้นั้นนะครับใกล้จะถึงละใกล้มาแล้วนะครับผมนอกจากจะลุ้นในเรื่องของนักเตะ 2 คนที่ติดโควิดนะครับจะได้เก็บตัวเข้าแคมป์ หรือไม่นั้นนะครับที่ติดโควิดไปก่อนหน้านี้นะครับผมยังต้องลุ้นเรื่องของอาการบาดเจ็บของ ชนาธิปสงกระสินเพลย์เมเกอร์คนสำคัญนะครับที่ได้รับบาดเจ็บจากการลงเล่นให้กับคอนซาโดเรซัปโปโรนะครับพบกับโชนันเบลมาเล่ ตั้งแต่วันที่ 2 พฤษภาคมที่ผ่านมานะครับล่าสุดชนาธิปสงกระสินนะครับก็ถึง ยังมีอาการบาดเจ็บรบกวนอยู่นั่นเองนะครับโดยที่เมื่อวานผมก็ได้ฟัง บทสัมภาษณ์ พูดคุยกันที่ช่อง YouTube ฟุตบอล108นะครับผมฟุตบอล108เขาก็เจก็ได้พูดถึงอาการบาดเจ็บตอนนี้ก็ยังมีอาการบาดเจ็บอยู่นั่นเองนะครับผม ว่าจนถึงตอนนี้ก็ยัง เดินเหินไม่สะดวกเท่าไหร่นะครับผมวันแรกก็ได้ปวด โดยแล้วก็ปวดนะครับปวดทั้งคืนเลยนะครับจนเดินไม่ได้นะครับอันนี้ก็น่าสงสารเจเหมือนกันนะ ก็ให้รักษาตัวให้หายก่อนก็ได้นะครับก็คือว่าถ้าไม่ไหวก็ไม่เป็นไรครับก็คือว่าเข้าใจนะมันอาการบาดเจ็บเงี้ยผมก็ไม่อยากให้ เสี่ยงเจ็บแล้วก็ไปลงเล่นเลยอะไรอย่างเงี้ยไม่เอาดีกว่าเนาะนะครับก็หาตัวทดแทนดีกว่านะครับผมก็ถ้าไปไม่ได้ก็ไม่เป็นไรครับอันนี้เราเข้าใจกันได้ผมเชื่อแน่ว่าแฟนบอลเข้าใจครับว่าเจมีอาการบาดเจ็บรบกวนมาตลอดนั่นเองนะครับ <coughs> ก็เจก็บอกว่ากลัวถึงขั้นว่าต้องผ่าตัดแน่นอนนะครับผมคือผมมองว่านะแนะนำนะว่าเจต้องผ่าตัดนะคือบาดเจ็บรบกวนหลายครั้งแล้วอะ แล้วทำให้แบบว่าเฮ้ยมัน คือส่วนใหญ่ที่ผมเห็นอะนักเตะอาชีพส่วนใหญ่นะที่เขามีอาการบาดเจ็บเรื้อรังอะ เขาตัดสินใจผ่าตัดเลยส่วนใหญ่จะผ่าตัดเลยนะครับผ่าตัดแล้วก็ อาการบาดเจ็บมันจะหายนะครับเขาจะมีเทคนิคอะไรไม่รู้ผมก็ไม่รู้นะว่าเฮ้ยถ้ามันผ่าตัดแล้วมันหายแต่ส่วนใหญ่จะหายครับจะหายขาดนะครับผมอย่างล่าสุดอ่ะอย่างฟิลิปโรเลอร์เนี่ยก็ไปผ่าตัดนะ ล่าสุดเนี่ยคือ ฟิลิปโรเลอร์ก็บอกอยู่ว่าไม่อยากให้เจ็บเรื้อรังเขาไปผ่าตัดที่เยอรมันเลยนะครับผมว่า เจน่าจะต้องผ่าตัดนะครับน่าจะต้องผ่าตัดนะครับไม่เป็นไรครับ3นัดที่เหลือนี่ก็ต้อง หาตัวผมเชื่อได้ว่าคุณภาพ คนอื่นๆก็สามารถที่จะมาทดแทนได้นะ รวมพลังกันเล่น เป็นทีมเวิร์กนะครับผมคือผมก็ไม่อยากให้ลงเล่นเพราะว่า เจ็บแล้วก็ถ้าไปลง เล่นแล้วซ้ำแผลเก่าแล้วมันจะเจ็บเรื้อรังอันเนี้ยมันจะเป็นผลเสียในระยะยาวไงก็น่าเป็นห่วงนะครับผม เจก็บอกว่าแต่พอทำ MRI ก็ดีใจนะครับขึ้นมาหน่อยนะครับตอนนี้รักษาด้วยการใช้ไฟฟ้ากระตุ้นนะครับอัลตราซาวด์นะครับพยายามทำทุกวิถีทางให้กลับมาให้ไวที่สุดแต่ไม่อยากเร่งเพราะเข่าสำคัญต้องใช้เวลานะครับ โดยเฉพาะเข่าเนี่ยผมว่าต้องผ่าตัด ถ้ามีอาการบาดเจ็บที่เข่านะครับมันค่อนข้างจะสุ่มเสี่ยงนะสุ่มเสี่ยงมาก อย่างโรนัลโดอ้วนอ่ะ R9 อ่ะโอ้โหเข่าพังสุดท้ายอ่ะเจ็บแล้วกลับมาเจ็บแล้วกลับมาสุดท้ายก็เขาก็เล่นต่อไม่ไหวนะครับผมอันเนี้ยผมว่าต้องผ่าตัดนะครับผมว่ามันจะรักษาเยียวยาให้หาย ผมเชื่อแน่ว่ามันจะหายขาดกว่าณปัจจุบันนะ เจ็บรบกวนบ่อยเกินนะครับผม ก็อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ผมเข้าใจนะว่าฟอร์มของชนาธิปถึงตกไปเพราะว่ามันเรื่องของอาการบาดเจ็บด้วยนั่นเองนะครับ เรื่องส่วนเรื่องของการที่จะได้ลงเล่นให้กับทีมชาติไทยนั้นชนาธิปก็ได้กล่าวอีกว่า ต้องรอดูสภาพร่างกายอีกครั้งนะครับอยากมีแมตช์ฟิตก่อนเดินทางไปนะครับอย่างไรก็ตามนะครับตนไม่เคยปฏิเสธทีมชาติยกเว้นแต่เจ็บจนเล่นไม่ได้เพราะ มันเป็นความฝันของนักฟุตบอลนะครับเป็นสิ่งที่ทำให้ภาคภูมิใจสิ่งที่คิดมาตลอดคือถ้าปฏิเสธทีมชาติโอกาสมันอาจจะไม่ได้กลับมาอีกนะครับ ต้องได้ซ้อมเรียกความฟิตก่อนถ้าไม่ได้มีเกมลงเล่นนะครับเลยรับรองสภาพไม่ได้แน่นอน ลองถามนักกายภาพดูนะครับถ้า พัก2สัปดาห์ก็ต้องเรียกความฟิต2สัปดาห์ถ้าหากเดินทางไปแบบไม่ได้เล่นเลยมาเลยนะครับผมพอถึงวันที่3มิถุนาก็ต้อง ลงแข่งมีเวลาแค่3วันนะผมไปไม่พร้อมแต่น้องๆมาซ้อมมากกว่าผม ควรที่จะ ไปหรือ ผมอยากไปอยู่ที่สมาคมคุยสโมสรนะครับผม อันเนี้ยผมว่า คือมันเรื่องของสภาพร่างกายอ่ะถึงไปลงเล่นใช่ไหมแต่สภาพร่างกายไม่สมบูรณ์อ่ะประสิทธิภาพทีมมันก็จะ drop ลงนั่นแหละครับผมมันก็จะ drop ลงเหมือนกันนะครับผมคือเราประเมินตัวเองดีกว่าเนาะ อันนี้ผมเข้าใจนะว่าชนาธิปเขามีอาการบาดเจ็บมาตลอดนะครับผมอย่างมุ้ยผมก็เข้าใจนะว่า เขามีอาการบาดเจ็บแล้วก็เขาก็ไม่ค่อยได้ลงเล่นเนี่ยมันก็เลยเราก็เข้าใจได้ว่าที่เขาถอนตัวไปถ้าเจจะถอนตัวไปผมก็มองว่าผมก็สนับสนุนนะว่า ถ้ามีอาการบาดเจ็บรบกวนนะผมว่าเฮ้ยเจพักก่อนดีกว่าใช่ไหมครับเพราะว่าผมไม่อยากให้เจเจ็บ คือถ้าไปเล่น3นัดเนี่ยแต่มีอาการไม่สมบูรณ์บาดเจ็บอยู่แล้วไปเล่น3นัดเกิดเล่นปุ๊บ อ้าวคราวนี้เจ็บยาวคราวนี้มันจะไม่คุ้มใช่ไหมครับ มันจะไม่คุ้มกันนะครับผมเอาเป็นว่า ถ้า match fit ไม่ทันถ้าหายไม่ทัน match fit ไม่ทัน ถอนตัวก็ได้ครับถอนตัวไม่ มันเป็นเรื่องปกติเป็นเรื่องธรรมชาติอยู่แล้วที่ นักเตะที่มีอาการบาดเจ็บไม่สามารถลงเล่นให้กับทีมชาติได้นะครับผม อันนี้เข้าใจนะเจชนาธิปนะครับผมเข้าใจนะว่า มันไม่เกี่ยวนะว่าจู่ๆมาแบบว่ามาถอนตัวอันนั้นอีกเรื่องนึงนะอีกประเด็นนึงนะเนี่ยเดี๋ยวไปพูดถึงเรื่องนักเตะอีกคนนึงอีกนะ <laughs> ที่บอกว่าเหนื่อยล้าอะไรนู่นนั่นแต่เจเขามีอาการมาตลอดไง เจ็บเรื้อรังมาตลอดฟอร์มมันก็เลย drop ลงนะครับถ้าฟอร์ม drop ลงอาการบาดเจ็บรบกวน ถ้าไปเล่นทีมชาติ ประสิทธิภาพก็ drop เพราะว่าใช้ได้ไม่เต็มประสิทธิภาพ อันนี้เราเข้าใจนะครับเข้าใจอันนี้ผมคนนึงแหละที่เข้าใจว่า อยากให้เจรักษาให้หายก่อนนะครับผมสมบูรณ์ก่อนอะ test กับสโมสรถ้าสโมสรบอกว่าให้ผ่านอะลงเล่นได้ฮะนัด2นัดไม่เป็นไรอะโอเคอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยก็ถ้ากลับมาเร็วนะ ก็มาเล่นได้นะครับแต่ ต้องดูครับอย่างที่ย้ำเสมอว่าเจต้องดูแลตัวเองครับเพราะว่าร่างกายเราไม่ใช่เล่นแค่3นัดฟุตบอลโลก เท่านั้นเพราะเราต้องใช้ในลีกอีก ไปอีกหลายปีนะครับหลายฤดูกาลที่จะต้องเล่นนะครับผมถ้าเราเสี่ยงเกินไปที่จะมาลงเล่นแบบว่าไม่สมบูรณ์มีอาการบาดเจ็บรบกวน เกิดไปไม่รู้ว่า1ใน3นัดที่ฟุตบอลโลกเนี่ยเกิดเจ็บขึ้นมาแล้วยาวไปเลยอย่างเงี้ย เดี้ยงยาวไปเลยอย่างเงี้ยมันไม่คุ้มกันเนาะได้ไม่คุ้มเสียมากกว่านะโอเคครับก็ อัปเดตนะครับก็อยากให้เจรักษาตัวให้หายก่อนเนาะ ผมเชื่อได้ว่าขุมกำลังแดนกลางตอนนี้มีเยอะแยะมากมายที่ให้เลือกให้อากิระนิชิโนะ เลือกนะครับที่สำคัญนะครับที่สำคัญที่สุดเหนือสิ่งใดไม่อยากให้นักเตะ เจ็บ สมบูรณ์ที่สุดไม่อยากให้นักเตะติดโควิดนะครับที่สำคัญเหนือสิ่งอื่นใดทุกสิ่งอย่างนะครับไม่อยากให้อากิระนิชิโนะ ติดโควิดนะเดี๋ยววันที่12นี้นะครับวันพรุ่งนี้เขาจะมีการ test หรือว่า ตรวจซ้ำอีกทีว่ามีใครติดโควิดอะไรอีกไหมผมภาวนานะว่า นักเตะทีมชาติในแคมป์ทุกคนนะครับชุด1ชุด2แล้วก็รวมถึงสตาฟโค้ชทีมงานแล้วก็สตาฟโค้ชแล้วก็ทางด้านของอากิระนิชิโนะด้วย ขอให้ผ่านพ้นโควิดแล้วก็ขอให้ผลเป็นลบแล้วกันเนาะให้ผลให้มันเป็นลบนะครับเราจะได้เตรียมความพร้อมเดินหน้าต่อนะครับสำหรับ ฟุตบอลโลกนะครับไม่งั้นเราจะเดินหน้าต่อไม่ได้นะครับ เดินหน้าฟุตบอลไทยนะครับไม่เกี่ยวประเทศไทยนะอันนั้นมันกลางเมืองการเมืองนะ <laughs> เดินหน้าฟุตบอลไทยนะครับผมเราต้องเดินหน้าไปด้วยกันนะครับแฟนบอลก็ส่งกำลังใจส่งแรงใจเชียร์มันเหลือเวลา ไม่ถึงเดือนแล้วมั้งเนี่ยไม่ถึงเดือนแล้วนะครับท่านผู้ชมเพราะว่าต้นเดือนนะต้นเดือนแล้วนะครับที่จะแข่งขันนะครับโอเคครับสู้ๆนะครับTogether นะครับ together นะครับสู้ด้วยกันนะครับโอเคครับลาท่านผู้ชมไปก่อนครับสวัสดีครับ